จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ้าเบิ่งจาก background ตอนนี้ยายโดนัทเข้ามาถึงภูเขาแล้วนะจ้าขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วบ่ทันสูงบันไดจ้ะพี่น้องอุ่นทีมงานข้างหลังกำลังขึ้นมา ไปจ้ะเดินต่อภาพสั้นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเดินเทิงเขาก็สิบ่นิ่งปานใดเนาะจ้ะเดินเขาน้ำกันพี่น้องวิถีชีวิตคนเมืองนอกแล้วจ้ะเวลาว่างถ้าอากาศดีก็ขึ้นเขาออกกำลังทางบนเขาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะที่จริงก็บ่เป็นทางหรอกจ้ะคนเดินดูหลายมันก็เลยกลายเป็นทางหน่อยๆตามโขดหินขึ้นมาสักพักหนึ่งเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องสิได้ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกพูนทะเลทางใต้จ้ะเฮ้ยเขาเจ้าเก่งเขาเจ้าก็ปีนแล่นขึ้นแล่นลงเนาะจ้ะมันสิมีสองทางแยกกันเนาะจ้ะทางหนึ่งไปนี่ทางหนึ่งขึ้นไปทางเทิงพุ่นจ้ะขึ้นไปทางเทิงสุดยอดแล้วก็ลงมาพี่คือเก่ามาไปทางลัดจ้ะพี่น้องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศของคนอยู่นี่เนาะจ้ะโอ้จะวิวทะเลโอ้ยบ้านนี่งามบ้านพักหลังนี่งามนะวิวดี
Et par meter ned i.
วิวดี หน่วยบ้านหลังนี้วิวงามเนาะ
เมื่อบ้านตัวฮิตา
มันบ่แม่นเฮ็ดตาเด้นี่มันเฮ็ดตานั่นแหละแต่ว่าความใหญ่ความงามของมันน่ะมันเป็นบ้านแล้วมันหลังใหญ่แล้วตะกี้หลังน้อยๆ
เออ
พระเจ้าเฮ็ดใหม่เลยเนี่ย
ต่อให้มันสิเป็นบ้านก็อยู่บ่ได้ได้เพราะหยังอยู่ได้แบบฮิตานั่นแหมอยู่อยู่คือบ้านเฮาบ่ได้เด้
พูนจ้ะเมื่อกี้เขาอยู่ทางใต้พูน ข้างล่างพูนเนาะจ้ะ นี่ขึ้นมาเทิงแล้ว เริ่มมีเรือออกหาตกปลาแล้วพี่น้อง แต่บ่เป็นปลาแซลมอนนะจ๊ะปลาแซลมอนบ่ทันได้มี อีกเดือนสองเดือนพุ่นแหละสิมีปลาแซลมอน ขึ้นไปต่อเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดินเขาก็สิแบบนี้ล่ะ ขึ้นลงขึ้นลง
พุ่นเขาไปทั้งพุ่นเฮ้อเฮ้อทั้งพี่ เจ๊ย่างดีๆเด้อ น้ำมันสิมื่น
อุ้ยมักเฮ็ดตาหลังนี่ อัน วิวงามไหม ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้พี่น้อง ขึ้นขึ้นลงลงอยังสี่แหละ
นาลีดู vänta. Vänta lite. Tore go first.
ย่างมาพักหนึ่งแล้วพี่น้อง เหงื่อไหลค่าหี่อยละ ใส่เสื้อกันหนาวกันฝนกันลม เลยถอดเสื้อถิ่มละ ผจญภัย พา เอฟ ซี ไปผจญภัยเหมือนนี้ มีสะพานให้ย่างแบบนี้เอาจ้ะ ที่ ถ้าว่าหมองใดสิบ่เรียบเป็นใดล่ะก็เป็นน้ำแฉะๆตามถนนเสีย ก็เจ้าสิเฮ็ดสะพานหน่อยให้คนย่าง นี่จ้ะสะพานหน่อย ย่างเถินเทิงเขาแบบนี้ไม้กันสั่นกับซอยบ่ได้เด้อพี่น้อง สั่นคือเก่า เพราะว่าถนนมันขรุขระเนาะจ้ะ ไปจ้ะไปเดินป่านำกัน มามกันสี่คนพี่น้อง สี่คนกันหนึ่งโต <laughs> ที่จริงแล้วแถวนี้เป็นในป่าเก็บเห็ดเด้อจ้ะ ป่าเก็บเห็ดยายโดนัท แต่ว่าไปอีกทางหนึ่งนะจ๊ะก็เขาเดียวกันนี่แหละ พูนสิไปทางพุ่นจ้ะพี่น้องจะมีป่าสนทางพุ่น ว่าเก็บเห็ดต้องไปเก็บในป่าสน หาเหาใส่หัว
ยากมันผู้เฒ่าชั่วที่ใส่เกิบแล้วชั่วที่นู่นแล้วนะอันนั้นอันนี้ฉันอยู่ใส่ ที่นี่ลูกเป็นผู้หนึ่งเหรอ ไม่ลูกชายอันนี้ไม่ลูกชายหลาคนที่ถามแล้วล่ะ
อืมดีแหละมีลูกเพิ่ม
เออไม่ต้องเพิ่ม
จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะ ขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามยายโดนัท พูนจ้ะข้างหน้าคุณมองเฮาสิไปเลี้ยวเห็น คนอยู่คุณ ไปจ้ะลุยต่อ ทางคุกคักคักพี่น้องมึง ยางบ่ระวังกับมืน เพราะว่าน้ำน้ำแข็งเพิ่งละลาย หมดเนาะจ้ะหิมะเพิ่งละลายหมดมันก็สิ เปียกทั้งไตจังซี่มันก็สิย่างยากเป็นน้ำ ประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
นั่นก็เข้ามาเข้ามา